สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเซียงฝ้ายหลายบ้านครับ วันนี้ สูบปลาครับพี่น้อง ช่วงแรงๆครับเบิ้ง ภาพบรรยากาศ มันจะมีหูปลาไหล เดี๋ยวสูบย่ำขึ้นครับมื้อเช้าสิได้เก็บครับพี่น้องครับ ฝากติดตามช่องเซียงฝ้ายหลายบ้านเด้อครับพี่น้อง ฝากแน่ฝากแน่พี่น้องฝากช่องน้อยๆช่องนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากพี่ตอนน้องไว้น้ำเนียกันแล้วกันครับมื้อนี้สูบปลาครับพี่น้อง คนลงลุยหลายหากินหลายย่านปลาเหมือนก้อนครับสูบสูบซะเลยครับพี่น้อง <laughs> ถือกลักปลาดีหลายอยู่ข้างทางครับนี่ครับ อยู่ติดทางเลยครับ เอาก็เลยสูบ สูบก่อนปีใหม่ซะเลย เดี๋ยวรุ่นน้ำกันครับว่าสิมีตัวใหญ่บ่ อยู่กับผมเซียงฝ้ายหลายบ้านครับพี่น้องครับ บรรยากาศค่ำคืนครับ
เดี๋ยว
ได้ละตัวปลา
เขี่ยวมาแล้ว
จี้ปลาพี่น้อง จี้คักๆในเนี่ยนี่นี่
เออนี่ล่ะ
จี้ปลาก็ตำมะฮุ่งครับ
มันบ่นั่น
<laughs> เออ นี่ตำมะฮุ่งเขา ตำเองกับมือครับ กินข้าวแลงกันครับพี่น้องนี่ก็ป่นปลา บรรยากาศครับ ผักกระเดาไหมผักกระเดาไหม
แล้วก็เรา
ผักกระเดาเฮา นี่ครับบรรยากาศอุ้ย ผักกระเดากินกันยังกระแสบบาตะลวก นี่ครับกระพานตุงเฮา บรรยากาศกองไฟ ข้าวแลงนำกันครับข้าวแลงนำกัน เดี๋ยวมื้อเช้าว่ากันไหม สตาร์ทรุ่นพิเศษ อ๋อ ชนเลยชน ครับ
ถ้าบอกว่า ไหนไป
เอื้อ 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 ไปแล้ว
ไอ้โอ้ยตัวใหญ่ๆบ่
เอ๊ะ
เห็นไหม ได้ยัง
ยัง
ยังเหรอ
ไปไปก่อน
ไป ยกดิฟาดตัว ยกดิประคอ โอ้โห
เอาเลย
โอ้ย
ขอใหญ่ขอใหญ่
ของใหญ่แล้วบึ้ม
อะไรไม่ร่วมกัน
แต่ตัวนั้นใหญ่บ่ได้ไปยังอ่ะ อู้ยปลาดุกหน้าครับ
งามจ้ะ
ตัวงามตัวงาม ลาบฮะ ดูของแท้นะ
ครับ
อืม
ปลาตั้งคือหันละแม่งหรือเปล่าคือฟองหัว
ตกหลุมบล็อก นี่
เอาเมื่อกี้โยนลงไปเห็นยังบอกว่านี่ เตี้ยเบิ้ง
โอ้ย
แต่ภาษาออกอะ
บายเว้ย
คนก็ไปกินหมดครับ
ลงมาแม่บัดนี้ลงมาเอาแม่ไผจริงลงมา
อยู่ข้างทาง
ลงมาเอาขึ้นไปเลย
ตาเตี้ยบอกให้ลงไปเอาเอง
ลงมาเอาขึ้นไปเลย
อย่าถ้ามันลงอีหลีนะเจ้าสิยาก
พอใส่งามๆครับ
ไผลงมา
อือหือ
เอาขึ้นไปเลย
นั่นน่ะเตี้ยอยู่บ่วงน่ะไปเอาหมวกให้ลูก
ลงไหน
นั่นน่ะ
โอ้ ตัวนี้ นี่ยังคือมุนๆวะ ปลาดุกหรือมั้งนี่
เหยียบบ่ไอ้พวกเหยียบไปบ่
อืม
เมื่อนบ่ปลาไหลมั้ง
ไหลปลา
โอ้ยไม่
โอ้ย
ยังไง
ลุกบ่
คอ คอใส่เดียวกันหมดเลยไหม อืม ดอกหอยจูบครับได้เต็ม นี่เหรอ หอยจูบไหม
หอยจูบเต็มแล้ว
ร้อยครับ
เอาหัวนี้ปูก่อน
อืม ไหนล่ะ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  นี่ โอ้นี่กันใหญ่คือกันครับ ไหนล่ะช่วยเลย
อ๋อ
โอ้ยสำคัญกับคนเลยวะ
โอ้
โลกลัว ตัวใหญ่ครับใหญ่ใหญ่รุ่นใหญ่เอาเอาขึ้นมาจะได้จับเราเอาขึ้นมาเลย
มันบอลไปครับพี่วะ
ผมมีผู้จับต่ออีกดิ
โอ้ ว้าวัน
เฮ้
เอ้ยโตปลา
ย บักเอฟบักเอฟ ขอใหญ่ครับ ต้ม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  โอ้ไข่ ไข่เสย
มันลงคุณแล้ว
ลงไปแล้ว
มันบ่ญาตินะมึงเห็นน้ำมันแลนใส่นะเว้ย มันเอาเก่งไป
หน่อยแซ่บหน่อยใส่ไรแซ่บไร
พี่สิกลับบ้านตอนไหนมาสิ
ขายดีมาก
เกี่ยวยังกันเลยวะ
รถมันแล้วกัน
ขายดีปานนี้บ่เมียเลย
หวานเนื้อสับปะรดจะมากินมัน กล้วยทอดก็มี
ผมบอกว่าคนละขั้น
ติดตั้งให้ไผเนี่ย
นี่
ตั้งให้ไผ
ไอ้ผู้กองผู้กอง
ฉันชื่ออะไร
เอ
ว่าบ่เอาไว้
้ยใครใครใครเอาไว้ให้เด้อ
อาจารย์เป็นเพื่อนตั้งนานแล้วอาจารย์ไม่กดรับ
เดี๋ยว
โอ้
เนี่ยเอาให้
เลยชื่ออะไร
อันนี้
ใครใครใครเอามานี่ใครเอามานี่
อันนี้
ใครเอามานี่ใครเอามานี่
นี
ไม่ใคร
่
ใครมานี่ใครมานี่เออ
ใครวะ
หนังยังมาหาเกิงอีก
นี่
เจ้านี่เนาะ
นี่ด้าไปให้เราด้า
มันเหลืออีกยิ้มหนึ่งตัวมันมันต้องมีสองยิ้ม
มันสองไข่เด้
แม่นมันต้อง มันต้องมีสองใคร
ว่า
อืม
มีสองไข่
โอ้ยบัดว่าสิคำสิคำย้อนต้มปลาคอนี่แหละบ่ได้ลงน้ำง่ายดอก
คือคนแหละเนาะ
ครับ
เด้อบัด
อย่างเงี้ยอาจารย์
ตำห้องไปแล้ว
นี่แล้ว
ตัวคำไง
เออนี่แล้วนี่
กุ้งเต้นพร้อมครับ
นี่พดพด
ที่หน้าก็กิน
เอาเอา
ใครอ่ะ
เดี๋ยวไม่แน่หรอกอาจารย์ อาจจะได้ปีใหม่นี่แหละ
เจ็ดห้าหนึ่งห้า
เอามานี่เอามานี่เอามาไว้นี่เอามาไว้นี่
กลับไปทำงานบ้าน
เอามาไว้นี่
อาจารย์นี่
สามเก้าเจ็ด
เอาจ้าปูด้วยอ่ะ
หวยดัง
แบ่งไว้แล้วใคร
เสียมาถึงมัน
เจ้าเยอะอยากท่วง
ในนั้นเลยแล้วอาจารย์ก็แชทมาบอก
ตาสอนกับพี่พี่
สามเก้าเจ็ด
ไหนสอนมึงสอนเลยสอนเลยเออสอนกันมึงเอาตากุ้งเลย
หาหนึ่งอ่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง
หาหนึ่งหนึ่งห้า
มีเน็ตบ่น่ะ
เอาหน้าจาแล้วไอ้
กุ้งเต้นแล้วตำหงครับ
ทั่วไปเนาะบอกว่าไอ้โพสเลขไอ้เลขไอ้ทะเบียนรถของไอ้นิ้วสีดำมึงเบอร์ใดดอกหาหนึ่งแล้วสองหาหนึ่ง เอามาคือเลขงามแต่ท่านโอ้ป่ะท่านก็ซื้อไปตัวเจ้า
พ่อกินปะ
น่าจะฝันเกี่ยว
หอย หอยขมครับหลายครับ
ปลาหลุดปลาหลุดปลาหลุด
ปลาหลด
ใส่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 ปลาหลุดครับปลาหลุดนี่ครับปลาหลุดนี่นะ
ปลาหลุดปลาไหล
ของแท้
ปลาหลดสิบสี่ปี
ตัว
ปลาหลดซ้ำหน่อย
ตัวนี้
ปลาหลดครับ
นี่นี่งามอุ้ย
กระถูกทุกปี
โอ้มันก็ลื่นเนาะนี่
ก็สูบทุกปีมาถึงไหนเนาะ
ปลาหน่อยครับ
ไปไปไม่เอานั่นหรอก
นี่ถุงนี่แหละ
เอาถุงเลยนะ
ว้าว
เบอร์
เอาที่ไปส่งปลาจองโคตรกับถุงมันกินอยู่นี่นะ
นี่ครับ ปันกันแล้วครับ
อืมปันกัน
ปันไปเจ้าสองเจ้าแล้วครับนี่
ของป้าศักดิ์น้อยไปเปล่า
เดี๋ยวก็เอาเหลือนี่ใส่ไง นี่ครับพอได้กินครับพี่น้องครับ พอได้กิน ปันพีปันน้องครับ เพิ่นถามซื้อแต่บ่ได้ขายหรอกครับไว้จะกินปีใหม่
แบ่งกันกินปีใหม่
พอได้มีของกิน ปลาคอตัวใหญ่ครับแบ่งกันผู้ละโตสองโตครับ ไอ้ตัวใหญ่ผู้ละสองโต ที่เหลือก็ต้มกินแล้ว
อ่ะฮะนี่ เอาท่อนใส่ท่อนใส่ล่างนั่นถือเตี้ยยกไปใส่รถอันนี้ป้าจองหายแล้ว ท่อนใส่ล่างนั่นบ่ โอ้มันตายเนี่ยจะไม่ขั้วบ้าน
นี่ครับ กสิบ่เมิดบ่เปลี่ยนมาได้ออกแต่กสินั่งเฝ้าเบิ่งเพื่อมีตัวใหญ่มุดขีดตมครับพี่น้อง ลาไปด้วยบรรยากาศน้ำแห้งขลอดหลังจากเราสูบไปแล้วครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องเดี๋ยวเอาปลาไปเก็บกันไปเห็ดปลาไว้ก่อนหมูโตตายครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ